สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูหมกหน่อไม้สดค่ะ ซึ่งใส่เป็นเนื้อไก่ค่ะ ปกติเขาก็จะใส่เป็นหมูสับหมูสามชั้น แต่วันนี้เราขอใส่เป็นเนื้อไก่ค่ะ ก็เนื้อไก่ก็มีความอร่อยนะคะ แล้วก็มากๆด้วยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวก็ได้หรือข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ แช่ในน้ำเปล่าประมาณ 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องแกงกัน เครื่องแกงมีอะไรบ้าง มีพริกขี้หนู มีหอมแดง มีตะไคร้ค่ะ ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวเราขอตำข้าวเบือก่อนค่ะ วันนี้เราใช้เป็นข้าวเจ้าค่ะ เมื่อเราตำข้าวเบือละเอียดแล้วค่ะ เราก็ต่อด้วยตำพริกเครื่องแกงเลยค่ะ ทั้ง3อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตำให้ละเอียดค่ะ ก็รวบรัดตัดภาพมาที่ตำละเอียดแล้วค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่ก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แต่วันนี้เรามีติดกระดูกด้วย แล้วนี่ก็คือผักอีตูกับต้นหอมที่เราได้หั่นท่อนไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติก่อนที่จะนำไปห่อในใบตองค่ะ เครื่องแกงใส่ลงไปในภาชนะค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวเบือค่ะ จากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไป แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้สดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ขาดไม่ได้นะคะในการทำหมกหน่อไม้ เพิ่มความนัวด้วยผงปรุงรสค่ะ ส่วนใครชอบผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ส่วนอย่างอื่นเราจะไม่ใส่แล้ว เพราะว่าน้ำปลาร้าเราใช้แบบว่าปรุงสำเร็จมาแล้วค่ะ เราก็จะทำการคลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เมนูนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าถ้าใครไม่เคยได้ลองรับประทานนะคะ ให้ลองเลย เพราะว่ามันอร่อยมากๆ แล้วก็เข้ากันมากเลยกับข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการใส่ผักอีตู แล้วก็ต้นหอม แล้วเราจะทำการคลุกเคล้าต่อค่ะ คลุกให้ทั้งหมดเนี่ยเข้ากันอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็เริ่มได้แล้วค่ะ จากนั้นเรามาจัดเตรียมใบตองกันค่ะ ในการจัดเตรียมใบตองขนาดนะคะ ก็กะเอาอย่าเล็กจนเกินไป แล้วก็อย่าใหญ่จนเกินไปค่ะ ก็ทำการเช็ดทำความสะอาดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้ววันนี้เราจะใช้เป็นไม้กัด ถ้าใครไม่สะดวกไม้กัดให้ใช้เป็นแม็กได้ค่ะ ตรงนี้เรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ตักหมกลงไปค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ ยกขึ้นมาบรรจบกัน ส่วนทางด้านซ้ายค่ะ ยกเป็นจีบขึ้นมา ด้านขวาก็ยกเป็นจีบขึ้นมา จากนั้นให้เตรียมไม้กัดค่ะ กัดเลย แล้วก็ขึ้นไปค่ะ ทะลุขึ้นไป ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ 1 อัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อที่2กันค่ะ ในการที่เราจะนำไปนึ่งที่ซึ้งนะคะ เราจะใช้เวลาทั้งหมดครึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเรียงในซึ้งกันค่ะ นี่ค่ะ เราจะนึ่งทั้งหมดครึ่งชั่วโมง แล้วนี่ก็ตัดภาพมานะคะ ที่ครึ่งชั่วโมงแล้วเปิดฝาออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันค่ะว่าหมกหน่อไม้สดใช้เป็นเนื้อไก่ของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง น่ารับประทานมากแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูหมกหน่อไม้สดเนื้อไก่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ เมนูนี้เหมาะมากที่สุดกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวเท่านั้นค่ะ และหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ช่องอร่อยแบบบ้านๆของเรานะคะ จะพยายามนำเมนูกับข้าวอาหารบ้านๆกับข้าวบ้านๆที่ทำแล้วง่ายๆนะคะ มาเสนอกับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ลองหัดทำกันค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เราจะพยายามหาคลิปลงให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆได้เบื่อกันค่ะ แล้วตอนนี้ช่องเราก็ทะยานมาถึงแสนซับกว่าแล้วด้วยค่ะ แอดมินก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ